100สรณทุกะ55มหันตรทุกะ50อาศัยสภาวธรรมที่ไม่เป็นเหตุให้สัตว์ร้องไห้ซึ่งไม่ใช่รับรู้อารมณ์ได้ในวงเล็บย่อ เหตุปัจจัยมีหนึ่งวาระ อวิคตปัจจัยมีหนึ่งวาระ อาศัยสภาวธรรมที่ไม่เป็นเหตุให้สัตว์ร้องไห้ซึ่งไม่เป็นจิตในวงเล็บย่อ เหตุปัจจัยมีห้าวาระ อารามณปัจจัยมีสองวาระ วิปากปัจจัยมีหนึ่งวาระ อวิคตปัจจัยมีห้าวาระ อาศัยสภาวธรรมที่ไม่เป็นเหตุให้สัตว์ร้องไห้ซึ่งไม่เป็นเจตสิกในวงเล็บย่อ เหตุปัจจัยมีสามวาระอารามณปัจจัยมีหนึ่งวาระ อวิคตปัจจัยมีสามวาระ อาศัยสภาวธรรมที่ไม่เป็นเหตุให้สัตว์ร้องไห้ซึ่งไม่สัมปยุตด้วยจิต อาศัยสภาวธรรมที่ไม่เป็นเหตุให้สัตว์ร้องไห้ซึ่งไม่ใช่ระคนกับจิต ในวงเล็บย่อ เหตุปัจจัยมีหนึ่งวาระ อวิกตปัจจัยมีหนึ่งวาระ อาศัยสภาวธรรมที่ไม่เป็นเหตุให้สัตว์ร้องไห้ซึ่งไม่ใช่มีจิตเป็นสมุฏฐาน ในวงเล็บย่อ เหตุปัจจัยมีหนึ่งวาระอวิกตปัจจัยมีหนึ่งวาระ อาศัยสภาวธรรมที่ไม่เป็นเหตุให้สัตว์ร้องไห้ซึ่งไม่ใช่เกิดพร้อมกับจิต อาศัยสภาวธรรมที่ไม่เป็นเหตุให้สัตว์ร้องไห้ซึ่งไม่ใช่เป็นไปตามจิต ในวงเล็บย่อ เหตุปัจจัยมีสามวาระอารามณปัจจัยมีหนึ่งวาระอวิคตปัจจัยมีสามวาระ51อาศัยสภาวธรรมที่ไม่เป็นเหตุให้สัตว์ร้องไห้ซึ่งไม่ใช่ระคนกับจิตและมีจิตเป็นสมุฏฐาน อาศัยสภาวธรรมที่ไม่เป็นเหตุให้สัตว์ร้องไห้ซึ่งไม่ใช่ระคนกับจิตมีจิตเป็นสมุฏฐานและเกิดพร้อมกับจิต อาศัยสภาวธรรมที่ไม่เป็นเหตุให้สัตว์ร้องไห้ซึ่งไม่ใช่ระคนกับจิต มีจิตเป็นสมุฏฐานและเป็นไปตามจิตในเล็บย่อ เหตุปัจจัยมีสามวาระ อารามณปัจจัยมีหนึ่งวาระ อวิคตปัจจัยมีสามวาระ อาศัยสภาวธรรมที่ไม่เป็นเหตุให้สัตว์ร้องไห้ซึ่งไม่เป็นไป ภายใน ในเล็บย่อเหตุปัจจัยมีห้าวาระอารามณปัจจัยมีสองวาระ วิปากปัจจัยมีหนึ่งวาระอวิคตปัจจัยมีห้าวาระ อาศัยสภาวธรรมที่ไม่เป็นเหตุให้สัตว์ร้องไห้ซึ่งไม่เป็นภายนอก ในวงเล็บย่อเหตุปัจจัยมีหนึ่งวาระ อวิคตปัจจัยมีหนึ่งวาระ อาศัยสภาวธรรมที่ไม่เป็นเหตุให้สัตว์ร้องไห้ซึ่งไม่เป็นอุปาทาน ในวงเล็บย่อ เหตุปัจจัยมีสี่วาระ อารามณปัจจัยมีสองวาระ วิปากปัจจัยมีหนึ่งวาระอวิคตปัจจัยมีสี่วาระ อาศัยสภาวธรรมที่ไม่เป็นเหตุให้สัตว์ร้องไห้ซึ่งไม่ใช่กรรมอันประกอบด้วยตัณหาและทิฏฐิยึดถือ ในวงเล็บย่อ เหตุปัจจัยมีห้าวาระอารามณปัจจัยมีสองวาระวิปากปัจจัยมีหนึ่งวาระอวิคตปัจจัยมีห้าวาระ อาศัยสภาวธรรมที่ไม่เป็นเหตุให้สัตว์ร้องไห้ซึ่งไม่ใช่กรรมอันประกอบด้วยตัณหาและทิฏฐิไม่ยึดถือ ในวงเล็บย่อเหตุปัจจัยมีหนึ่งวาระอวิคตปัจจัยมีหนึ่งวาระ100สรณทุกะ69อุปาทานทุกะเป็นต้น52อาศัยสภาวธรรมที่ไม่เป็นเหตุให้สัตว์ร้องไห้ซึ่งไม่เป็นอุปาทานในวงเล็บย่อ เหตุปัจจัยมีห้าวาระอารามณปัจจัยมีสองวาระ วิปากปัจจัยมีหนึ่งวาระอวิคตปัจจัยมีห้าวาระ53อาศัยสภาวธรรมที่ไม่เป็นเหตุให้สัตว์ร้องไห้ซึ่งไม่เป็นปรามาสในวงเล็บย่อ เหตุปัจจัยมีห้าวาระอารามณปัจจัยมีสองวาระวิปากปัจจัยมีหนึ่งวาระ อวิคตปัจจัยมีห้าวาระ100สรณทุกะ83ทัศนทุกะเป็นต้น54อาศัยสภาวธรรมที่ไม่เป็นเหตุให้สัตว์ร้องไห้ซึ่งไม่ต้องประหารด้วยโสดาปัตติมรรค อาศัยสภาวธรรมที่ไม่เป็นเหตุให้สัตว์ร้องไห้ซึ่งไม่ใช่ไม่ต้องประหารด้วยโสดาปัตติมรรค อาศัยสภาวธรรมที่ไม่เป็นเหตุให้สัตว์ร้องไห้ซึ่งไม่ต้องประหารด้วยมรรคเบื้องบนสาม อาศัยสภาวธรรมที่ไม่เป็นเหตุให้สัตว์ร้องไห้ซึ่งไม่ใช่ไม่ต้องประหารด้วยมรรคเบื้องบนสาม อาศัยสภาวธรรมที่ไม่เป็นเหตุให้สัตว์ร้องไห้ซึ่งมีเหตุ มิใช่ไม่ต้องประหารด้วยโสดาปัตติมรรค อาศัยสภาวธรรมที่ไม่เป็นเหตุให้สัตว์ร้องไห้ซึ่งมีเหตุมิใช่ไม่ต้องประหารด้วยโสดาปัตติมรรค อาศัยสภาวธรรมที่ไม่เป็นเหตุให้สัตว์ร้องไห้ ซึ่งมีเหตุไม่ต้องประหารด้วยมรรคเบื้องบนสามในเล็บย่อ เหตุปัจจัยมี5วาระ อารามณปัจจัยมี2วาระ วิปากปัจจัยมี1วาระ อวิกตปัจจัยมี5วาระ อาศัยสภาวธรรมที่ไม่เป็นเหตุให้สัตว์ร้องไห้ซึ่งมีเหตุมิใช่ไม่ต้องประหารด้วยมรรคเบื้องบนสาม ในเล็บย่อทุกปัจจัยมีปัจจัยละ1วาระไม่มีวิบาก55อาศัยสภาวธรรมที่ไม่เป็นเหตุให้สัตว์ร้องไห้ซึ่งไม่ใช่มีวิตก อาศัยสภาวธรรมที่ไม่เป็นเหตุให้สัตว์ร้องไห้ซึ่งไม่ใช่ไม่มีวิตก อาศัยสภาวธรรมที่ไม่เป็นเหตุให้สัตว์ร้องไห้ซึ่งไม่ใช่มีวิจารในเล็บย่อ เหตุปัจจัยมี3วาระ อารามณปัจจัยมี1วาระ อวิคตปัจจัยมี3วาระ อาศัยสภาวธรรมที่ไม่เป็นเหตุให้สัตว์ร้องไห้ซึ่งไม่ใช่ไม่มีวิจาร ในเล็บย่อเหตุปัจจัยมี2วาระ วิปากปัจจัยมี1วาระ อวิกตปัจจัยมี2วาระ56อาศัยสภาวธรรมที่ไม่เป็นเหตุให้สัตว์ร้องไห้ซึ่งไม่ใช่มีปีติ อาศัยสภาวธรรมที่ไม่เป็นเหตุให้สัตว์ร้องไห้ซึ่งไม่ใช่ไม่มีปีติ อาศัยสภาวธรรมที่ไม่เป็นเหตุให้สัตว์ร้องไห้ซึ่งไม่สหรคตด้วยปีติ อาศัยสภาวธรรมที่ไม่เป็นเหตุให้สัตว์ร้องไห้ซึ่งไม่ใช่ไม่สหรคตด้วยปีติ อาศัยสภาวธรรมที่ไม่เป็นเหตุให้สัตว์ร้องไห้ซึ่งไม่สหรคตด้วยสุข อาศัยสภาวธรรมที่ไม่เป็นเหตุให้สัตว์ร้องไห้ซึ่งไม่ใช่ไม่สหรคตด้วยสุข อาศัยสภาวธรรมที่ไม่เป็นเหตุให้สัตว์ร้องไห้ซึ่งไม่สหรคตด้วยอุเบกขา ในเล็บย่อ เหตุปัจจัยมี5วาระ อารามณปัจจัยมี2วาระ วิปากปัจจัยมี1วาระ อวิกตปัจจัยมี5วาระ57อาศัยสภาวธรรมที่ไม่เป็นเหตุให้สัตว์ร้องไห้ซึ่งไม่ใช่ไม่สหรคตด้วยอุเบกขา ในเล็บย่อ เหตุปัจจัยมี2วาระ วิปากปัจจัยมี1วาระ อวิกตปัจจัยมี2วาระ อาศัยสภาวธรรมที่ไม่เป็นเหตุให้สัตว์ร้องไห้ซึ่งไม่เป็นกามาวจร ในเล็บย่อ ทุกปัจจัยมีปัจจัยละ1วาระ อาศัยสภาวธรรมที่ไม่เป็นเหตุให้สัตว์ร้องไห้ซึ่งไม่ใช่ไม่เป็นกามาวจร ในเล็บย่อเหตุปัจจัยมี5วาระ อารามณปัจจัยมี2วาระ วิปากปัจจัยมี1วาระ อวิคตปัจจัยมี5วาระ58อาศัยสภาวธรรมที่ไม่เป็นเหตุให้สัตว์ร้องไห้ซึ่งไม่เป็นรูปาวจร อาศัยสภาวธรรมที่ไม่เป็นเหตุให้สัตว์ร้องไห้ซึ่งไม่ใช่ไม่เป็นรูปาวจร อาศัยสภาวธรรมที่ไม่เป็นเหตุให้สัตว์ร้องไห้ซึ่งไม่เป็นอรูปาวจร ในเล็บย่อ เหตุปัจจัยมี5วาระ อารามณปัจจัยมี2วาระ วิปากปัจจัยมี1วาระ อวิกตปัจจัยมี5วาระ อาศัยสภาวธรรมที่ไม่เป็นเหตุให้สัตว์ร้องไห้ซึ่งไม่ใช่ไม่เป็นอรูปาวจร ในเล็บย่อทุกปัจจัยมีปัจจัยละ1วาระ อาศัยสภาวธรรมที่ไม่เป็นเหตุให้สัตว์ร้องไห้ซึ่งไม่ใช่นับเนื่องในวัฏทุกข์ ในเล็บย่อทุกปัจจัยมีปัจจัยละ1วาระ อาศัยสภาวธรรมที่ไม่เป็นเหตุให้สัตว์ร้องไห้ซึ่งไม่ใช่ไม่นับเนื่องในวัฏทุกข์ ในเล็บย่อ เหตุปัจจัยมี5วาระ อารามณปัจจัยมี2วาระ วิปากปัจจัยมี1วาระ อวิกตปัจจัยมี5วาระ59อาศัยสภาวธรรมที่ไม่เป็นเหตุให้สัตว์ร้องไห้ซึ่งไม่เป็นเหตุนำออกจากวัฏทุกข์ในวงเล็บย่อ เหตุปัจจัยมี5วาระ อารามณปัจจัยมี2วาระ วิปากปัจจัยมี1วาระ อวิกตปัจจัยมี5วาระ อาศัยสภาวธรรมที่ไม่เป็นเหตุให้สัตว์ร้องไห้ซึ่งไม่ใช่ไม่เป็นเหตุนำออกจากวัฏทุกข์ ในวงเล็บย่อทุกปัจจัยมีปัจจัยละ1วาระไม่มีวิบาก อาศัยสภาวธรรมที่ไม่เป็นเหตุให้สัตว์ร้องไห้ซึ่งไม่ใช่ให้ผลแน่นอนในวงเล็บย่อ เหตุปัจจัยมี5วาระอารามณปัจจัยมี2วาระ วิปากปัจจัยมี1วาระ อวิกตปัจจัยมี5วาระ อาศัยสภาวธรรมที่ไม่เป็นเหตุให้สัตว์ร้องไห้ซึ่งไม่ใช่ไม่แน่นอนโดยอาการทั้งสองนั้นในวงเล็บย่อทุกปัจจัยมีปัจจัยละ2วาระไม่มีวิบาก60สภาวธรรมที่ไม่เป็นเหตุให้สัตว์ร้องไห้ซึ่งไม่ใช่มีธรรมอื่นยิ่งกว่า อาศัยสภาวธรรมที่ไม่เป็นเหตุให้สัตว์ร้องไห้ซึ่งไม่ใช่มีธรรมอื่นยิ่งกว่าเกิดขึ้นเพราะเหตุปัจจัย ในวงเล็บย่อทุกปัจจัยมีปัจจัยละหนึ่งวาระ สภาวธรรมที่ไม่เป็นเหตุให้สัตว์ร้องไห้ซึ่งไม่ใช่ไม่มีธรรมอื่นยิ่งกว่า อาศัยสภาวธรรมที่ไม่เป็นเหตุให้สัตว์ร้องไห้ซึ่งไม่ใช่ไม่มีธรรมอื่นยิ่งกว่าเกิดขึ้นเพราะเหตุปัจจัย สภาวธรรมที่ไม่ใช่ไม่เป็นเหตุให้สัตว์ร้องไห้ ซึ่งไม่ใช่ไม่มีธรรมอื่นยิ่งกว่า อาศัยสภาวธรรมที่ไม่ใช่เป็นเหตุให้สัตว์ร้องไห้ซึ่งไม่ใช่ไม่มีธรรมอื่นยิ่งกว่าเกิดขึ้นเพราะเหตุปัจจัย สภาวธรรมที่ไม่เป็นเหตุให้สัตว์ร้องไห้ซึ่งไม่ใช่ไม่มีธรรมอื่นยิ่งกว่า อาศัยสภาวธรรมที่ไม่ใช่ไม่เป็นเหตุให้สัตว์ร้องไห้ซึ่งไม่ใช่ไม่มีธรรมอื่นยิ่งกว่าเกิดขึ้นเพราะเหตุปัจจัย สภาวธรรมที่ไม่เป็นเหตุให้สัตว์ร้องไห้และที่ไม่ใช่ไม่เป็นเหตุให้สัตว์ร้องไห้ซึ่งไม่ใช่ไม่มีธรรมอื่นยิ่งกว่า อาศัยสภาวธรรมที่ไม่ใช่ไม่เป็นเหตุให้สัตว์ร้องไห้ ซึ่งไม่ใช่ไม่มีธรรมอื่นยิ่งกว่าเกิดขึ้นเพราะเหตุปัจจัย สภาวธรรมที่ไม่เป็นเหตุให้สัตว์ร้องไห้ซึ่งไม่ใช่ไม่มีธรรมอื่นยิ่งกว่า อาศัยสภาวธรรมที่ไม่เป็นเหตุให้สัตว์ร้องไห้และที่ไม่ใช่ไม่เป็นเหตุให้สัตว์ร้องไห้ ซึ่งไม่ใช่ไม่มีธรรมอื่นยิ่งกว่าเกิดขึ้นเพราะเหตุปัจจัย ในเล็บย่อ เหตุปัจจัยมี5วาระ อารามณปัจจัยมี2วาระ วิปากปัจจัยมี1วาระ อวิกตปัจจัยมี5วาระ ในเล็บทุกปัจจัยพึงขยายให้พิจารณา พึงขยายสาชาตวารปัจจยวารนิสยวารสังสัตวารสัมปยุตตวารและปัญหาวารให้พิจารณา ธรรมปัจจนียะ ทุกะทุกะปัฏฐานจบ ปัจจนียปัฏฐาน จบ จบ